방으로 에스코트를 해주십니다.
Our tab right over here is gonna pop up your 31st.
31st.
Yes. Thank you so much.
Okay, thank you.
And this is the hotel facility.
Okay, thank you.
<laughs> Thank you so much. Enjoy your stay ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ 3115ค่ะ 3115 제일 높은 층이에요. 예, 3115 ที่นี่ค่ะ เห็น BTS ด้วยนะ ตอนนี้ยังไม่เห็น BTS <laughs> ดีมากอ่ะ พอดีห้อง BTS นี่มี곰돌이까지 ให้ดูห้องน้ำนะคะตาดาน คือยันชอบเนี่ยแบบนี้นะคะ เวลาอาบน้ำเนี่ยนั่งได้ด้วย นี่ amenity ที่นี่มี amenity ด้วยนะคะ อ๋อแล้ว bus stop 우와. 이렇게 화장실에 여기를 누르면 올라가는 게 있습니다. 이렇게 내릴 수도 있고 올릴 수도 있는. 짜잔! มีเตารีดด้วย แล้วในเรื่องซักผ้านะคะ นี่ โอเค 샤워관도 있고
슬리퍼도 있습니다.
저희 룸은 클럽룸이어서 이렇게 커피 머신이 있습니다.
여기 커피잔, 귀여운 손가락들도 있고. 이렇게 중요한 미니바 물 2개 또 들고 있습니다.
TV를 켰더니 เห็นชื่อยอนนะคะ ก็ปกติที่โตนะมีเมนูอะไรอื่นๆ แต่ที่นี่ไม่มีค่ะ เพราะว่าดูที่นี่ได้เลย แล้วสั่งจากที่นี่ได้ ไม่ดีมาก 호텔에서 이제 좀 쉬다가 เราจะไปกินข้าวนะคะ แถวนี้ของกินเยอะด้วย
อืมใช่
ใช่ใช่ก็เลยรอหากินอะไร
เออใช่
หาเยอะๆ แล้วก็เลือกที่นี้นะคะ ไปด้วยกัน ก็ประมาณแค่3 นาที ว้าว 이름표까지 나오네. 짜란
อันนี้ไม่ใช่เบียร์ <laughs> อันนี้เป็น crayfish แล้วก็รวมกับน้ำ
ตอนนี้กลับโรงแรมเลยนะคะ จริงๆติด BTS เลย เดี๋ยวโบแล้วย้อนได้ว่าที่นี่อาหารเช้าอร่อย
อ๋อเหรอ
พรุ่งนี้ตอน
เช้า
เออตื่นเช้าเร็วๆแล้วก็กินข้าวนะ
อ่ะ
โอเคเจอกันพรุ่งนี้นะคะ 안녕 อย่าบอกแป๊บนึงนะที่นี่รู้ไหม ที่นี่อันนี้ทอสนะ ดิ้งดองเนี่ย อ้าวโอเค สวัสดีตอนเช้า
ง่วง
โอ้ <laughs> ตอนนี้ไปกินข้าวนะคะ ชั้นไหนนะ
เฮ้ย
อ้าว
ลง
ลงก่อนนะคะ
ลงอยู่แล้วแหละอันนี้มันชั้นบนสุด
ใช่ เออ
ชั้น11
<laughs> งั้นหิว
เต้นทำไม
อ่ะวันนี้กินข้าวแล้วก็ตอนบ่ายไปกิน afternoon tea กัน ยอนชอบ afternoon tea มากตาเดิน <laughs>
คือใส่ถุงมือเวลาลูกค้าตักอาหารที่ไลน์บุฟเฟ่นะคะ แล้วก็โต๊ะจะเป็นเบอร์ 10นะคะ
계란 귀여워. 네. 어떤 게 있나 좀 보여드릴게요. 아, 여기는 계란 요리를 이렇게 주문을 할 수 있습니다. 쌀국수가 무조건 아침에 있어야 됩니다, 전. <laughs> 여기는 시리얼 코너고.
ยังไม่ได้เอามาเสร็จแล้ว
เอาน้ำอะไรเดี๋ยวไปเอาให้
น้ำมีอะไรบ้าง
มีน้ำ infuse มี
มีน้ำส้มใช่ไหมน้ำส้ม
แอปเปิ้ล แล้วส้ม อืม
น้ำส้ม
โอเคอาหารไทยที่นี่รสชาติดีนะ
เหรอ
แกงเขียวหวานอร่อย
อุ๊ยจริงเหรอ
ลองชิมดู
อ๋อนี่ยอนเอามานี่ด้วย
อืม
โอเคไหม
โอเค
ยันปรุงมาเนี่ย
เอาประมาณ
เออ
อืมโอเค
จริงหรือเปล่า <laughs> ยังปรุงโอเคนะ이제
ลองชิมดู
아침에 이렇게 쌀국수가 없으면 안 되는 사람이 됐어요.
제가 시킨 egg benedict가 나왔습니다. <laughs> เดนแตกเลยนะ 유. 우. อ่ายังไม่ได้เอามา มีอากาศดีมาก ตอนนี้มากิน Afternoon Tea นะคะ ตอนนี้ยอนได้ยินว่า Afternoon Tea มาใหม่ อันนี้ Limited Valentine นะคะ ก็เลยถึงเดือน3วันที่31นะคะ <laughs>
นี่อะค่ะ เป็นแบบนี้ ยอนเลือก Pink Flamingo Tea แล้วกันค่ะ
제가 시킨 플라밍고 티입니다. คนนี้สั่ง Signature Coffee ดารัน 맛있어. ยอนไม่กินกาแฟก็เลยยอนชอบดื่มทีนะคะ วันนี้ก็เลยชอบไป Afternoon Tea มากๆ
เยอะนะ
เยอะจริงๆแล้วเนี่ยวาเลนไทน์สไตล์เนี่ยสีแดงมองเนี่ยน่ารัก
เออ
เนี่ยดูที่นี่ด้วยสิ
อืม
너무 예쁘다. ยอนแนะนำให้มา couple มาที่นี่นะคะวาเลนไทน์น่ารักมากอ่ะ ยังกินอันนี้ก่อน น่ากินมากอ่ะ
อ่ามีสึก
อร่อยมาก
อร่อย เหรอ อืม
ทำยังไงได้เนี่ยแบบนี้น่ารักน่ารักนะสีแดงสีแดง วาเลนไทน์จริง
คือลาติน
ๆเนี่ยลองชิม
ก็จองที่โรงแรมได้เลย
ใช่ใช่
อืม
อืม อืม
ข้างในเป็นมูสเหรอ
ใช่ใช่มูสแล้วก็อันนี้ช็อกโก้อ่ะโกโก้อ่ะ นี่เชอรี่เปล่าอ่ะ
อืม
อืม 너무
อร่อยใช่ไหม
อืม คู่กับนี่แหละ
อืม
อืม โอ้ครั้งนี้มีช็อกโก้นะช็อกโก้มูสเหรอ แต่ดัน อืม อืมนี่ช็อกโก้แต่ อร่อยอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม ตอนแรกยังคิดว่าถ้ากินอันนี้หวานไปหรือเปล่าแต่
ดี
ไม่ใช่นะ
อืม
อืม อร่อยมาก
สุดท้าย
อืม
โอ้
เห็นไหมเห็นไหม
เหมือนชาเขียวเลย
โอ้สีเขียวเหรอโอ้
เหมือนชาเขียวเลยอืม
โอ้ใช่ใช่สีเขียวอ่ะ โอ้ย
อร่อยไหม
อืมอร่อยมาก มันก็ยังได้นะ
อ่า
ที่นี่ pastry chef เป็นชนะที่ Iron Chef นะคะ
โอ้
อืม
เหรอ
อืม
ถึงได้อร่อย
อืมก็เลยน่ารักเนี่ย เออดีนะอันนี้โปรโมชั่นถึงเดือน3อ่ะ
อืม
ก็ วาเลนไทน์ด้วยแล้วไวท์เดย์ด้วยอ่ะ
ไม่ได้อะไร
เออใช่ใช่ที่ไทยไม่มีไวท์เดย์ ไม่ไวท์เดย์จริงๆมีที่ญี่ปุ่นก็มีเกาหลีก็มีไวท์เดย์คือเดือน3 วันที่ 14
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋ออ๋ออ่าอ่าอ่า อ่าอ่าหนึ่งเดือนถัดไป
อืม ใช่ก็เลยเดือน2เดือน3ที่เกาหลี วาเลนไทน์ ผู้หญิงให้ผู้ชายนะคะ
อืม
แล้วไวท์เดย์ผู้ชายให้ผู้หญิง
อ๋อ
ใช่ ก็เลยก็ถึงเดือน3พอดีพอดี
กินเพลินนะ
พอ ครั้งนี้ Staycation ดีเนาะ
อืม
ใกล้ๆป้อมของหลักอโศกด้วย เดินไปได้ด้วย ถ้าใครสนใจที่นี่ก็ติดต่อได้เลยนะคะแล้ว
อืม
แต่นี่พอดีมี Afternoon Tea แล้วก็วาเลนไทน์
Afternoon Tea รสชาติดีจริง ดี
จริงอันนี้คำตอบนะคะ
อืม
โอเค วันนี้คลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันครั้งหน้านะคะ 안녕.